รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีพี่น้องนักโขกทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นำ rerun แต้มของ เอ ไอ มาฝากทุกท่านกันเป็นประจำครับ ขาว เอ ไอ แดงผู้เล่น PlayOK เดี๋ยวเราไปศึกษาแต้มใน อี พี นี้พร้อมกันครับ ดูว่าจะสู้กันได้น่าศึกษาแค่ไหนระหว่างคู่นี้ เปิดเบี้ยบอขึ้นมา เอ ไอ ขึ้นมายงขึ้นมาซ้ายนะ อ่ะ มาซ้ายเหมือนกัน จังหวะนี้ปูเบี้ยคู่ซ้าย จังหวะนี้กินตัดเปิดหน้าขุนไปเลย อ่า จังหวะนี้เลือกใช้ม้าโยงซ้าย มาดูตำราม้าโยงซ้ายของ เอ ไอ กัน ปูสามไปอีก โอ้โห ทำไงดีหมากแดง กินตัดเลยแอด ไม่ฟังเสียง กินเข้าไป มา หรือจะเอา เอ ไอ เอ ไอ ครับผม โอ้โห เดินโค้งไปจับกินเลย ยังเหนียวอยู่ เอ ไอ โอ้โห เอายังไงดีเนี่ย จังหวะนี้ อ่า โดนแต้มนี้เข้าไป น่าลายจริงๆครับเนี่ย เอายังไงดีผู้เล่นไปโอเค ปล่อยไหม โอ้โห ช็อตนี้หนีขุนก่อนละกัน นะครับ โดนอยู่ดีครับทุกคน โอ้โห ถ้าเล็งไว้นี่ไม่พลาดเป้าครับสำหรับ เอ ไอ ครับ อ่ะ เอาไปครับ เลือกใช้ม้าโยงซ้าย กิน สู้เลยช็อตนี้มา ดูครับร้ายกาจจริงๆ โครงสร้างมา สอดรับกันทั้งกระดานจริงๆ ไปครับ อ่ะ เดินม้ามาเกาะ ยังเหนียวอยู่ครับผม โอ้โห ไม่ได้กินง่ายๆนะสำหรับตัวใหญ่ เอ ไอ ครับ อ่ะ สองลำเลยแล้วกัน อืม ดูซิจะเหนียวแค่ไหน เอ ไอ ได้ข่าวว่าหนังเหนียวใช่ไหมมา เดี๋ยวจะแทงให้ดู ไปครับ แน่นตับเลย เจาะเข้ามา ใช้เม็ดกิน ไปครับ เสริมโคน เลือกเล่นก้ามปูป้องกันไว้ก่อน อ่ะโยกมากด ช็อตนี้ไม่กลัวเลยครับสามเบี้ยปูไปเลยปีกซ้าย โดนตีทั้ง center ทั้งซ้ายเลยครับสำหรับหมากสีแดงอ่ะถีบสกัดไว้ก่อนอย่าเพิ่งมา เอ ไอ เอ ไอ บอกไม่ฟังเสียงครับกินตัดอย่างเดียวครับ ต้องการชวนทะเลาะอยู่แล้ว โอ้โหช็อตนี้ครับ กระโดดขุนหลบตากดซะหน่อยครับมาใช้งานลำบากกิน ใช้เลือกกินได้คล่อง อ่าโดนตีทั้ง center ทั้งปีกซ้ายเลย เหมือนกับรับศึกสองด้านขอฟรีตัวหนึ่ง เอ ไอ ได้ไม่ได้ช็อตนี้อ่างั้นแลกกันครับผมเอาไหมล่ะเบี้ยแลกโคน ไม่คุ้มเลยครับแลกกับ เอ ไอ นี่ถอยดีกว่าครับอ่าตั้งหลัก เอาครับ เอ ไอ เริ่มที่จะกระชับพื้นที่ ทางหงายเบี้ยได้อีกตัวหนึ่งนี่ปัญหางอกเลยครับสำหรับหมากแดงดูครับเนี่ยตั้งการ์ดสูงไว้เลยครับผม อยู่กันเป็นกระจุกไว้ก่อนครับ อ่าดูว่าเขามีแต้มอะไร อ่า เดินโคนบุกขึ้นมาครับ เรือสองลำถือว่า เป็นการสร้างทางหมากที่น่าจะ รุนแรงอยู่จังหวะนี้ปักเม็ดเข้ามา เอ ไอ ครับผมโอ้โหอยากกินเม็ดเหรอเอาไปเลยครับจับม้า ควบมาตำแหน่งนี้อือหือเอาละเชื่อว่าผู้เล่นที่มีความชำนาญคงจะเห็นแต้มของ เอ ไอ ครับ ช็อตนี้ทำยังไงดีเนี่ยโคนโดนไปสองปากนะผู้เล่นไปโอเค อ่ะงั้นแลกกันครับ แลกกันแลกกันครับอ่าดูว่าจะคุ้มไหม กิน มา ช็อตนี้ อ่ะลบ จังหวะนี้ถอยโคน ถอยเม็ด เอาละครับ ขอต่อเรือ จัดไปอย่าให้เสีย เอาละครับเรือทะลุมาถึงหลังบ้านของหมากสีแดง ไล่ม้า อือหือ ม้าลุกไปทีหนึ่ง อ่ะไล่ม้ากลับไม่กลับโอ้โห เลี้ยวมาลุกอีกทีหนึ่งเริ่มชักจะหมั่นหน้าของ เอ ไอ แล้วครับผมโอ้โห แบบผู้เล่นไปโอเค หุนหวยเด้แอดจังหวะนี้มา อ่ะไล่ครับไปไม่ไป ไม่ไปครับทุกคนดูที่ความเหนียวของ เอ ไอ ครับผม โอ้โห ไม่ปล่อยให้ตัว โดนกินฟรีเลยครับอ่ะได้ครับเสริมโคนขึ้นมา จังหวะนี้ เอ ไอ ก็โจมตีจุดอ่อนทำยังไงดีเม็ดเหมือนจะมีปัญหา จังหวะนี้ครับอ่างั้นแลกกันไหมล่ะ ช็อตนี้ครับโคนผูกอีกโอ้โห เอ ไอ ครับผมดูครับ น่าศึกษาจริงๆอามาผูกเม็ดไว้ก่อน เสริมโคนอีกปากหนึ่ง เกาหัวเลยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK โดนอย่างนี้เข้าไปครับ โอ้โห เหนียวยังกับตังเมเลยครับสำหรับเกมบุกของ เอ ไอ เอาละครับถอยครับ มา เสริมขุนเข้าไป เอาครับช่วงนี้ช่วงชุลมุนครับเริ่มที่จะ คุกวงในแล้ว เอ ไอ กับผู้เล่น PlayOK อ่าถอยมานี่ เสริมโคนเข้าไปโอ้โห จุกจุกกันไปครับอ่าเด้งหนีครับ ไล่เรือ อ่าไล่กลับเลยครับกลับไม่กลับไม่กลับครับเด้งมาที่เก่า จังหวะนี้จับเรือฟาดลุกขอเบี้ยฟรีตัวหนึ่ง เอ ไอ อ่ะเอาไปเลยครับเอาไปเอาไปได้เลยครับอ่ะกิน โอ้โหอย่างนี้มีพิรุธละ เอ ไอ ปล่อยเบี้ยให้กินอย่างนี้ครับ เชื่อว่าผู้เล่นที่มีความชำนาญคงจะเห็นแต้มของ เอ ไอ ครับลองวิเคราะห์ช็อตนี้ดูว่า เอ ไอ เขาจะเดินตัวไหนดีอ่าเชื่อว่าทุกคนก็ต้องเดินตรงกับ เอ ไอ ครับจังหวะนี้ก็เอ้าฟาดลุกไปก่อนหนึ่งที ซ้ายขวาหน้าหลังครับอ่ะถอยหลัง จังหวะนี้ก็เข้าสูตรครับผมไป แล้วจะป้องกันยังไงครับเนี่ยโอ้โหหน้าติดโคนหมดเลยครับ โอ้โหด้านข้างติดม้านะ อือหือช็อตนี้ครับเลือกเดินม้า น่าจะไม่ทันการมั้งช็อตนี้จับเรือ ฟาดลุกเข้าไปหนึ่งทีอ่ะยังหลบได้อยู่ครับผมไม่ใช่ปัญหาเลยครับผม แต่ก็ต้องยกมือขึ้นหัวแล้วคงต้องมอบตัวซะแล้วสำหรับขุนแดงครับช็อตนี้นะก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับ ฟาดทำลุกจนขุนแดงณตำแหน่งนี้ครับทุกคนโอ้โหเป็นการบุกที่ราบรื่นมากเลยครับไม่มีสะดุดเลยสำหรับเกมบุกของ เอ ไอ ก็รับชมเป็นแนวทางกันต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณ ผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทยกดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายทุกท่าน